ผัวนะผัว หายหัวไปไหนทั้งวันเช้าหายเย็นหาย ไม่เคยอยู่ติดบ้านเลย งานบ้านงานเรือนต้องมาทำอยู่คนเดียวเนี่ยข้าวปลาก็ยังไม่ได้กิน หิวก็หิว เฮ้ย
เตงทำไม
หายไปไหนมาทั้งวันเลย
เอาไปซื้อไก่มานี่ไงทำไก่อบฟางให้กินเนี่ยกินไหม
รู้งานนะอยู่เป็นนะเนี่ย
เอา
คนหิวข้าวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหแล้วรีบไปทำเลยนะ
ครับครับเกินไปหัวหน้า
อย่างอีกรีบไป
ครับผมไปเราไปเลย
เฮ้ยไปด้วยดิรอด้วย
ฮะ
รอด้วย
เอามาใส่อีก
เอาไปกินไก่อบฟางด้วยไง
เอาโอเคโอเค ยามลมโชยมา ยาม สลักว่า โอ้
ไหวไหมตัวเอง
เธอขึ้นไม่ได้เลยว่ะ
ทำไงดีอะลงเข็นเลย
เตียงไปเข็นช่วยดิ
ไม่ได้ดักเป็นตะคริว
เฮ้ยบนอ่ะ
ดาบเป็นคิวเหมือนกัน
เฮ้ยเกินไปหัวนะ
พร้อมกันเลย
เออ
เหรอ
เข็น
โอ้ยอย่างวะ
อ่ะอ่ะหุยเล่หุยอ่ะหุย
อ่าหุย
โอ้
เล่
เล่หุยอ่า
หุย หุยเล่หุยอุ้ยตัวเองหุยอุ้ยอุ้ยแรงเยอะจังเลยอะตัวเองกินข้าวหรือกินยามาเนี่ย
โอ้ อ้าวเฮ้ย
อุ้ยแรงเยอะเหมือนวัวเหมือนควายเลยอะ
ทำไมพูด อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
มาใช่ไหม
อย่างวะ
เอาเออ
เออ สู้เขา
โอ้
เอวเก่งจังเลย
โอ้หายเป็นพอดีเลย
หาหายเป็นพอดีเฮ้ยเกินไปอุนะ
เออ
น้ำขึ้นมากเลยอ่ะดูดิบรรยากาศดีมากเลยโอ้โห
ร้อนมากเลยนะ
เหรอ
แดดเปรี้ยงๆเลยอ่ะ
ลำก็ช่างมันเถอะ
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
อ่าได้อยู่อยู่ได้
เย้
ถึงแล้ว
ไม้ของคุณมาถึงแล้ว
ถึงที่หมายอย่างปลอดบวม
แล้วก็ลง
เอ้ยปลอดภัย
ปลอดภัย
นี่นะครับการหมักนะครับผมมาดูสูตรนะครับนี่
โอ้ย
นี่โอ้กระนุยวสันกีตานี่นะครับ <laughs> น้ำหมักเราผสมมาแล้วนะครับ
สมมาหมดแล้วนะครับผมมีพริกไทยแล้วก็ผงนัวนะครับ
ใช่ ใช่
แต่ตัวผมนัวกว่า
เอ้ยตัวผมนัวกว่า <laughs> เกินไปวะนะ สูตรหมักจันป๋อง
อืมน่ากินมาก
นะครับเราก็ขย้ำไปเรื่อยๆครับเหมือนบีบนมนะครับ
หอมมาก <laughs> โอ้ไปอีกแล้ว
โอ้ยตัวเองร้อนมากเลยไปเล่นน้ำเถอะปะ
ป๋องหมักรอแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อน
โอเคโอเค
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยไปดูที่เสียงอะไรบ้างน่ะ
ไหน
นั่น
โอ๊ยเบาๆ
เสียงหัวหน้าแน่เลย
โอ๊ย บอกว่าเบาๆเปลี่ยนท่า บอกให้เปลี่ยนท่าไงมันเจ็บ
อืม
หัวหน้าทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
ทำอะไรกันน่ะ
ฮะ
ทำอะไร
บ่งน้ำนี่
ใช่เหรอ
เอามาดูนี่เนี่ยเข้ามาดู
เฮ้ยคิดว่าทำอะไรเมื่อกี้
เราย่องมาดูอะไรกันเนี่ย
ได้ยินเสียงเลยเดินมาดู
โอ้ คิดไปไกลเนาะ
โอ้ย
โอ้ยอมเอ้ย
ไปทำไก่ต่อดีกว่า
นั่นไงเห็นไหมตัวเองน่ะทำแรงเห็นไหมคนมาแอบดูเลยอ่ะคุณนึกว่าเราทำอะไรกันน่ะทำเบาๆเอามันใกล้ออกยัง
เด็กพวกนี้เราบ่งน้ำไม่เฉยก็พากันมาดู คิดว่าเราทำอะไรกันมั้งเนี่ย
เบาๆนะทีเนี้ย
อืมเสร็จแล้ว
อุ้ย
อื
โอ้ย
ม เจ็บ
เจ็บมากเลยอ่ะ
เหรอเอ้า
โอ้ย
อหย่างวะ ไปกินไก่กันดีกว่า สุกแล้วมั้งป่ะนี้ เนี่ยแหละครับหมักไก่เสร็จแล้วแล้วก็เอามาตั้งใส่ขวดนะครับขวดต้องใส่ตะไคร้ด้วยนะครับให้มันหอมนะครับหรือว่าไม่ใส่ก็ได้เอาตะไคร้ยัดดากไปแล้วนะครับทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ครอบปี๊บเลย
โอเค กลางๆนะ
อืม แล้วก็กดลงไปนะครับไม่ให้ควันเข้านะครับเดี๋ยวไก่มันจะสำลัก <laughs> หยอกหยอก
จุดแล้วนะจะจุดแล้ว
เฮ้ยมันได้จุดเอง
นี่ผมดีกว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่
อ่า
เราทำให้ดูเราทำให้ดูนี่การจุดทำอย่างนี้
ทำยังไง
นี่เลียลิ้นก่อน
เนี่ย
เลียมือก่อนนะ
เลียลิ้นเลียมือ
เลียมือเลียมือ
โอ้เข้มไหม
นี่ให้ให้มันเปียกๆใช่ไหมแล้วก็บีบแก๊สใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กินไก่เลย เฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเสียทำได้ไงอ่ะ
เชื่อแล้วทีนี้ทำได้จริงๆว่ะ
อืม ก็คนมันจ้าบอะครับ
นั่นไง
เห็นไหมครับน้องๆ
ทำยังไงนะมึงเอ้าทำอะไรกัน
เอาเอาเอา
เมื่อยยังไม่มีเก้าอี้นั่งอ่ะ
เอาเฮ้ยเกินไป
ไม่มีเก้าอี้นั่ง
ทำไมดื้อจังวะ เกินไปกูนะ
อะไรนี่ มาขึ้น
โอ้
มาขึ้นกันอะไรทั้ง
โลงมันหนัก
ฮะเดินพาพาเดินหน่อย
โอ้
หุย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 
มึงเป็นสั่งดิเนี่ย
หุยหุยหุย
เอาไม้ไหมเอา
เอา
หุย
ไม้ไหม
เอาเอารอบกองไฟเลยไหม รอบกองไฟเลยไหมเอาเอาเอาให้มันเร็ว
เอาเร็ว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 
โอ้
โอ้สิตกเด้อ
โยนลงนะ
พาไปลงรถเข็นหน่อย
ทำไมดื้อจังวะลง โอ้เป็นลิงเลยวะ
เป็นคนนี่แหละ
มันจะโอเค
เหม็นกระนุยสะโอยที่ไหนวะ
โอ้ ไหนดูสิ สวยไหมอะ ว้าว
โอ
ไม่
้
สวยมากเลยอะ
นี่ตัวที่สามสวยมากเลย
ไม่
เออ
อืม
รอบหน้าขอเปลี่ยนจากไก่อบฟางเป็นเป็ดอบฟางหรือห่านอบฟางได้ไหมอะ
เป็ดเราฟังเป็ดร้องไงอบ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 
เออ F F F
เป็ดร้องแอบแอบแอบมาสั่นมาเกินไปหัวนะ
น่ากินมากเลยอ่ะมีข้าวเหนียวด้วย
อืมหอมนี่มาดูนี่
อืม ขอแบบขอปีกแล้วกันนะ
อืม
แซ่บ
อืม กินไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ยกแก้วขึ้นมาไม่มีสักแก้วอ่ะ ตอนนี้กำลังแบบ ทีมงานกำลังหิวโซมากเลยนะคะ
ไม่อยากคุยกับใครหรอกตอนนี้อยากจะกินอย่างเดียว
อาหารเที่ยงสามโมงเย็น
สามชั่วโมงที่รอคอย
น้ำจิ้ม
อืม
โทรศัพท์เสียเปรียบนะมัวแต่ ไปกลับบ้านกันปะ
ปะ
อิ่มแล้วกลับบ้าน
โอ้
เออ โอ้ยได้นั่งคนเดียวสบายเลย
ไป
ไป
โอ้มดกระดาษนี่หว่า